กดไลค์ให้2 ทีแล้วค่ะมึงกดไลค์ทำไม2 ทีกด2 ทีเท่ากับมันก็ไม่ได้ไลค์สิกดทีเดียวพอใครเขาสั่งเขาสอนให้มึงกดไลค์ถ้ากด2 ทีกดไลค์กด2 ทีมันก็กดออกเท่ากับไม่ได้กดสิ อย่าหาแกง <laughs> กดไลค์บ้า กดไลค์บ้าเลย2 ทีกดทีเดียวไม่ต้องกด2 ที230 บาท500 กรัมคุณพี่รัฐการคอควายหนึ่ง คอควายหนึ่งมาค่ะคอควายหนึ่งมาเลยคอควายหนึ่ง <laughs> พี่ผาสุกพิมพ์คอควายหนึ่งมาเร็วอุดหนุนกะปิพิมพ์คอควายหนึ่งอย่าไปคอมเมนต์อะไรเยอะแยะ อย่าไปคิดเยอะเวลาจะซื้อของกินน่ะ230 บาทกินได้เป็นเดือนเนี่ยมาแล้วเนี่ยคนเลิศเขาพิมพ์เนี่ยคอควายหนึ่งช่วยอุดหนุนหน่อยคอควายหนึ่ง ไปถ่าย story มาให้ดูแล้วว่าของที่ขายเนี่ยมันเป็นของแบบชาวบ้านเขาทำ แล้วดิฉันก็ไปช่วยให้เขาแบบมีงานเขาก็แบบ ได้แบบมีงานทำ ชุมชนของชุมชนเงินทองไม่รั่วไหล ซื้อของคนไทยใช้ของคนไทยเงินทองไม่รั่วไหล มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน <laughs> ถ้าขายไม่ได้จะบุกทำเนียบแล้วนะจะไปหานายกหญิงคนที่สองของเมืองไทยจะไปหาคุณอุ๋งอิงละ ฉันจะเอากะปิไปขายที่ทำเนียบ <laughs> ทาพอกหน้าใช่ไหมได้หมดค่ะจะเอาไปทาพอกหน้าพอกก็เอาไปทาเถอะค่ะได้หมดซื้อไปแล้วจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ได้หมดแหละ จะเอาไปกินเอาไปพอกหน้าได้หมดแล้วแต่สะดวกอันไหนก็ ทำอันนั้นซื้อไปแล้วจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่หน้าที่ของแม่ค้าค่ะแม่ค้ามีหน้าที่ขายมึงซื้อไปแล้วมึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของมึงกูไม่สนใจแค่มึงกดคอควายหนึ่งจ่ายเงินมาก็แล้วแต่มึงจะเอาไปกินหรือเอาไม่กินก็แล้วแต่ไปลองขาตู้ขาโต๊ะได้หมด แค่พิมพ์คอควายหนึ่งมา อย่าให้ต้องพูดมาก <laughs> อย่าให้ต้องพูดมาก คอควายหนึ่งไม่ยากไม่เย็นพิมพ์มาเนี่ยเมื่อกี้ก็มีคนพิมพ์ตั้งหลายคนแล้ว อุดหนุนกัน